อยู่ที่วัดของเราเนี่ย เราจะเห็นตอนกลับมาจากบิณฑบาตพระคือท่านจะทำความสะอาดตามอาศาลาบ้างที่ ลานโพบ้างตามถนนบ้างคณะกุฏินั่นแหละเพื่อทำความสะอาดขยะอะไรต่างๆให้สะอาดเรียบร้อยโดยใช้ไม้กวาดนั่นแหละนะใช้ไม้กวาดนั่นแหละเป็นข้อวัดที่พระเณรต้องทำเป็นประจำด้วยยังไง เราก็ต้องทำความสะอาดขยะในจิตใจของเราโดยธรรมะของพระพุทธเจ้าเช่นกัน นะต้องทำความสะอาดทุกวันนะ เหมือนถนนเหมือนลานวัดนั่นแหละถ้าเราไม่กวาด ไม่ได้กวาดทุกวันมันก็สกปรกลุกมาเรื่อยๆจิตใจของเราก็เช่นกันต้องใช้ไม้กวาดคือธรรมะของพระพุทธเจ้ากวาดทุกวันครับ กวาดทุกวันจึงจะสะอาดได้ครับ นี่อีกอย่างอ่ะอยู่ที่วัดของเราเนี่ยคือบางรูปบางท่านเคยอยู่ที่วัดที่มีสัญญาณมีอะไรนะสัญญาณซิมเป็นต้นสะดวกติดต่อญาติโยมเป็นต้นก็เช่นกันมาวัดบางครั้งก็ถามว่าอาจารย์ทำไมก็มาที่นี่ไม่มีสัญญาณเลย ซิมประเภทอะไรคะอาจารย์มีสัญญาณ ของโยมแหละ ดีแท็กไม่มีเลยนะ หลายๆอ่าวันทูคอลวันทูคอลก็ไม่มี อ่าดูไปตรูมุบมันรู้สึกมันจะมีนิดหน่อย ถามว่าถามหาสัญญาณเพื่ออะไร ถ้าคนเขาใช้เน็ตเขาจะใช้งานของเขาไป ขายของบ้างอะไรบ้างประสานงานบ้างถ้า ทุกอย่างถ้า สัญญาณ มันไม่ค่อยดีการทำงานการขายของการประสานงานแต่ต้นมันก็ไม่สะดวกเช่นกัน ยังไงจิตใจของเราก็เช่นกันครับการปฏิบัติ ธรรมะ ที่ชั้นระดับสูงๆเป็นต้นไป ที่นี้แหละคือเป็นการ ฝึกให้เราทุกคนนั่นแหละฝึกทำสมาธิครับ ให้จิตใจของเรานั่นแหละมีกำลังขึ้นมา เวลาจิตใจของเรามีกำลังขึ้นมาได้ตอนนั้นน่ะเราจะไปฝึกวิปัสสนาต่อคือจะทำให้จิตใจของเรานั่นแหละได้รู้สภาวะธรรมตามความเป็นจริงได้อย่างชัดเจนครับ ฉะนั้นเมื่อที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงได้แสดงว่าสมาธิงภิกขเวภาเวทะ สมาหิโตภิกขเวภิกขุยะถาภูตังปชานาติ ดูกรภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิ ภิกษุ มีใจตั้งมั่นดีแล้ว ยอมรู้เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริง คือหมายความว่าหลังจากใจของเราได้แนบแน่นสนิทอยู่กับ สมาธิอย่างชัดเจนดีเวลาเราไปประรบในการเจริญวิปัสสนา คือ ใจของเรามันมีกำลังครับ ไปทำงานวิปัสสนามันมีกำลังเห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงชัดเจนได้ครับ เหมือนที่เราอยู่สถานที่ที่มีสัญญาณของเน็ตดีนั่นแหละอยากจะไปขายของตอบข้อความปิ๊บปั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 ๊บเร็วมากเลยนะเพราะอะไรเพราะสัญญาณของเน็ตของเรามันดีครับ ไอการงานที่เราขายของการตลาดอะไรต่างๆหรือก็การประสานงานอะไรต่างๆอุปมาเปรียบเหมือนตู้วิปัสสนานั่นแหละ แต่ไอ้ความเร็วความช้าของเน็ตเปรียบอุปมาเหมือนตัวสมาธินี่แหละครับ พอจะเข้าใจนะ ฉะนั้นถ้าเราอยากจะจับปุ๊บไปเลยไม่ได้ทำจิตใจของเราให้เข้มแข็งก็เหมือนที่เราใช้เน็ต แบบช้าเนี่ยนะครับอืดอยู่ในนั้นแหละ ถามว่าเราชำนาญไหมในการขายของ ถ้าว่าเราชำนาญไหมในการประสานงานประสานงานโอเคชำนาญดีครับแต่ถ้าเน็ตของเราแหละมีกำลังไม่เพียงพอครับ มันจะได้รวดเร็วไหม อึดอัดเลยครับงานทุกอย่างมันเป็นไปได้ไม่สะดวกเช่นกันครับถ้ากำลังใจของเราสมาธิไม่มีกำลังครับ แล้วก็เราไปรีบไปขึ้นที่วิปัสสนาไปเลยเหรอ จะมีอะไรเกิดขึ้นครับนั่นแหละ พอจะมองเห็นภาพได้ครับเหมือนอุปมาเหมือนการใช้ เน็ตแบบไม่มีกำลังในการใช้งานนะครับ ฉะนั้นการที่เราฝึกฝนให้จิตใจของเรามีกำลังสมาธิผมอุปมานิดนึงเพื่อให้เราได้เข้าใจ ระดับในการไม่ต้องพูดอะไร ถึงวิปัสสนา ชั้นสูงหรอกครับแค่พูดแต่เรื่องอาการะสามสิบสองแค่นี้แหละให้เราได้เห็นภาพ ผู้ที่เขาฝึก จิตใจของเขาจนถึงแนบแน่นสนิทสามารถเอาชนะนิวรณ์ได้เป็นหลายชั่วโมงหลายชั่วโมงการเขาสามารถทำสมาธิของอย่างเช่นอานาปาตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ได้หนึ่งถึงสี่ในที่นี้คือหมายความว่าตั้งแต่ปฐมฌานจนถึงจตุตฌานได้การทำวสีของเขาก็ได้เรียบร้อยดี หลังจากที่เขาเขา เขาเข้าไปแช่ในปฐมฌานห้านาทีเขาออกจากปฐมฌานเข้าไปในทุติยฌานห้านาทีออกจากทุติยฌานมาที่ตติยฌานห้านาทีออกจากตติยฌานเข้ามาจตุตฌานห้านาทีออกจากนั้นปั๊บ เอาแสงที่อยู่ในอุปจาระที่เพิ่งออกจากฌานใหม่ๆนั่นแหละครับมาเพ่งดูมาพิจารณาอาการะสามสิบสองคือแค่แต่นึกถึงในใจว่าเกสาโลมานะคาตันตาตะโจเกสาโลมานะคาตันตาตะโจแค่สองสามรอบแค่นี้แหละนิมิตปรากฏมาวึบทั้งหมดเลยครับ นี่เพราะอะไรครับเพราะกำลังในสมาธิของเขาที่มันมีกำลังครับ ที่มันมีกำลังคือเห็นชัดเห็นชัดยังไงไม่ใช่เห็นชัดแบบการคิดนะครับเป็นการเห็นชัด เหมือนที่เราเปิดภาพดูในโทรศัพท์นะครับขึ้นมาวึบวึบวึบแบบนั้นแหละ แล้วเวลาเราไป สมมติว่าเราไป ดูอาการะสามสิบสองสมมติว่าเราพิจารณาเรื่องกระดูกกระดูกนั่นแหละคือมันมาปรากฏชัดมาเลย ถ้าสมาธิของเรามีกำลังแรงกล้ามากครับไม่ต้องไปหลับตาก็มองเห็นครับเปิดตาแบบนั้นแหละ อย่างเช่นโยมนางแบบนั้นเนี่ยหรือก็พระภิกษุสามเณรนางแบบนั้นเนี่ยมองปั๊บแค่แต่ใส่ใจว่ากระดูกสภาพทั้งหมดนั่นแหละมันแปลวึบไปเป็นกระดูกทันทีเลยครับ คนอื่นเขาไม่เห็นนะแต่ผู้ที่ปฏิบัตินั่นแหละมองเห็นมาตรงนั้นเนี่ยเป็นกระดูกไม่มีใครเลยมีแต่กระดูกล้วนๆมองเห็นโดยตาชัดเจนเลยครับ นี้ของเวลาสมาธิที่มันมีกำลังครับแต่ถ้าสมาธิของคนนั้นไม่ค่อยมีกำลังประมาณเท่าไหร่ก็ ดูตรงนั้นแล้วหลับตาแล้วจึงจะเห็นตรงนั้นเนี่ย เป็นกระดูกถ้าเปิดตาก็เห็นเห็นเป็นคนแต่เวลาหลับตาจึงจะเห็นเป็นกระดูกแต่คนที่มีกำลังของสมาธิมีกำลังเปิดตานั่นแหละก็มองเห็นเช่นกันนี่แหละเพราะอะไรเพราะกำลังของสมาธิที่มันมีกำลังครับ กำลังของสมาธิที่มันมีกำลัง ฉะนั้นคือมันจะทำงานได้รวดเร็ว แบบนี้ครับยังไงคืออยากจะบอกว่า ใจใจของเราที่มันมีกำลัง ดีแล้วเราปฏิบัติทำให้เราเห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงได้สะดวกสบายในการปฏิบัติในวิปัสสนาชั้นสูงๆต่อไปเหมือนที่เราสะดวกสบายเวลาใช้อินเทอร์เน็ตที่มันมีกำลังแรงนั่นแหละเหมือนกัน speed ของเน็ตเปรียบอุปมาเหมือนกำลังของสมาธิ และก็วิชาการค่ายคล่องการประสานงานอะไรต่างๆคือเปรียบอุปมาเหมือนตัววิปัสสนานั่นแหละครับ พอจะเห็นภาพเนาะอุปมาเนี่ยนะ เนี่ยจึงจะสาเหตุถามว่าทำไมจึงต้องปฏิบัติสมาธิก่อนคือแบบนี้แหละครับฉะนั้นธรรมะเตือนสติชาวโลกในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะญาติโยมแต่ก็อยากจะบอกว่าขอฝากสุดท้ายนะครับการพยายามทำของเรานะทำอะไรก็ตามคือต้องทำให้ได้ถูกต้อง ถ้าการพยายามของเรามันไม่ถูกต้องนะครับบางครั้งเหนื่อย เสียเวลาและก็มันก็ไม่ได้ผลด้วยเหมือนที่เราอยากได้ปลาแต่ไปนั่งตกเบ็ดบนถนน ตกอย่างไรก็ไม่ได้กินหรอกเพราะความพยายามของเรามันไม่ถูกต้องหรือก็เหมือนที่เราพายเรือ พยายามพายเรือแต่เราไม่ยอมแกะเชือกที่เราเอาเรือไปผูกกับต้นไม้นั้นออกพายจนตายมันก็ไม่ไปอย่างไงการพยายามของเราก็เช่นกันบางครั้งการพยายามของเราพยายามเต็มที่แต่ทิฏฐิบางอย่างเราไม่ยอมเปลี่ยนออกมันก็ไม่ไปเหมือนกันฉะนั้นจำเป็นมากครับกัลยาณมิตรอย่าทิ้งกัลยาณมิตรอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามต้องคิดถึงกัลยาณมิตรตลอดนะครับฉะนั้นสำหรับธรรมะเตือนสติชาวโลกในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาแต่เพียงแค่นี้นะ นั่นก็บุญกุศลทุกอย่างที่เกิดจากการแสดงธรรมะในตอนเช้าในวันนี้ก็ผมขอแบ่งส่วนบุญทั้งหมดนั้นให้แก่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทุกทุกท่านและญาติโยมทั้งหลายทุกคนด้วยก็ขอให้ได้อนุโมทนาในส่วนบุญให้ได้เสมอเหมือนกันนะครับ